สาธิตการเป่าแคน ลายลมพัดพร้าว ตามโน้ต โด โดลาเรโดเรมี มีลาซอนซอนลามี มีลาซอนซอนโดลา ลาเรโดโดเรลา ลาโดลาโดลาโดซอน ซอนลาซอนลาซอนลาโด โดเรซอนเรมีซอนมี มีลาซอนลาซอนลาโด โดเรซอนเรมีซอนมี เดี๋ยวเราไปฝึกแคนลายนี้พร้อมๆกันนะครับ